ศึกบอลนักเรียนกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทขอประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สนามสุพัชราไสยเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันรอบรองชนะเลิศระหว่างทีมบางกอกกลาส เอฟซี รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ลงสนามในนามโรงเรียนธัญรัตน์พบกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจากชลบุรี เริ่มเกมแค่นาทีเดียวนาเคนผสมสียิงให้บีจีนำก่อน หนึ่งศูนย์ ก่อนที่จะเป็นธนดลสุภผล บวกประตูเพิ่มทำให้กับ บีจีนำชลบุรีเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ จากนั้นชลบุรีได้ประตูตามตีไข่แตกได้สำเร็จจากการยิงของจักรพลผลมาศนาทีที่ สามสิบเก้า ท่าข้ามพิทยาคม ที่ลงสนามในนามจังหวัดชลบุรีมาได้ประตูตีเสมอจากการยิงของจักรพลผลมาศคนเดิมทำให้บทครึ่งแรกสกอร์เสมอกันอยู่ สองสอง ครึ่งหลังท่าข้ามพิทยามาได้ประตูนำเป็น สามสอง จากการยิงของ ณัฐพลหอทอง จากนั้นนาที ห้าสิบเอ็ด โรงเรียนธัญรัตน์หรือ บีจี อายุไม่เกิน สิบหก ปีมาตามตีเสมอได้สำเร็จ จากการยิงของตะวันโคตรสุโพ แต่ว่าโรงเรียนท่าข้ามมาได้ประตูหนีห่างเป็น สี่สาม อีกครั้งจากการยิงของกิตติศักดิ์พุทธจันทร์ นาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ท่าข้ามได้ประตูเพิ่มจากการยิงของจักรพลผลมาศก่อนที่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บอนันต์ชัยปูดำจะมายิงประตูให้โรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมเอาชนะโรงเรียนธัญรัตน์ไป หกประตูต่อสาม ทำให้สรุปผลการแข่งขันนั้นทีมบางกอกกลาส เอฟซีรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีลงสนามในนามโรงเรียนธัญรัตน์พ่ายกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมจากชลบุรีไป สามประตูต่อหก แต่ทีมบางกอกกลาส เอฟซีรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปียังสามารถเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในฟุตบอล นักเรียนกรมพละศึกษารุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทกในปีหน้าได้สำเร็จด้วย
ไทยมิเตอร์อะชุดเนี้ยมาเล่นไทยมิเตอร์
บี จี บี จี เอฟ ซี This is Pathum, we are Bangkok Glass. We come to cheer บี จี บี จี เอฟ ซี.